โอเคก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะตัวอย่าง Madame Web กันนะครับ Madame Web คือหนังเรื่องแรกสำหรับในปีหน้านะวงเล็บในปีหน้านะของจักรวาล Marvel ขีด Sony Spy เอส เอส ยู Sony Spider-Man Universe นะอืมแต่ว่ายังไม่มียังไม่เห็น Spider-Man สักคนนะอืม Madame Web ก็อันนี้อันนี้เป็นช่วงที่ผมก็ทำมานานแล้วในเฟซอะนะ แต่ว่าอันนี้ก็เราก็พยายามดึงมาในช่องบ้างครับ จะได้แบบมีอะไรแบบลงมากขึ้นนะนะ <laughs> เอ่อ Madame Web ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีชื่อเสียง อาจจะเป็นแบบระดับแบบเอ่อ B B ถึง C อ่ะของฝั่งจักรวาล Spider-Verse นะครับอืมโดยพลังของเธอเนี่ยสามารถมองเข้าไปในโลกของแมงมุมด้วยพลังจิตจิตและญาณทิพย์ของเธอ โดยชื่อของเธอก็คือคาซานดราเว็บหรือมาดามเว็บเธอปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Spider The Amazing Spider-Man ฉบับที่ สองร้อยสิบ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ อืม โอเคมาเริ่มตัวอย่างกันเลยแล้วกัน อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะ โดยผู้กำกับเรื่องนี้ก็คือ เอส เจ Clarkson ใครใครเคยดูผลงานไหม ก็เราอาจจะจะจะเรียกว่าเคยผ่านผลงานมาไหมก็ไม่เราก็อาจจะยังไม่รู้จักแบบเต็มที่ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณเคยดูเรื่อง Defenders แล้วก็ Jessica Jones เธอกำกับสองตอนในนั้นครับ แต่ว่าหนังใหญ่นี่เรายังไม่เคยเห็นเธอกำกับนะ อืม ก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกของเธอที่จะมากำกับนะ เท่าที่ตามข้อมูลเช็คอ่ะ อืม ก็หนังเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นหนังที่ในแง่แบบข่าวลือน่าจะมีมาบ้างแหละว่าแบบเฮ้ยมันมันมันจะเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาพูดในตัวอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ก็เปิดมาช็อตแรก Four Star Diner คืออะไร Four Star Diner ก็คือสถานที่ที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เคยไปกินข้าว เคยไปนั่งนั่งทานอาหารกับเพื่อนในตอนอยู่มหาลัยใน comics นะ อืม แต่ว่าในตัวอย่างนี้ก็เป็นแคสซานดราที่ไปเจอกับสามสาวที่อยู่ในร้านบาร์เนี่ยนะ จะเรียกว่าร้านบาร์ก็ไม่เชิง ร้านอาหารพูดผิด แล้วก็ปรากฏตัวเข้ามาก็คือ Ezekiel Ezekiel Sims ที่ปรากฏตัว มาฆ่าตัวละครทั้งสามสาวเนี้ย อืม อันนี้เป็น เป็นคำถามอยู่ว่ามาฆ่าทำไมนะ Ezekiel Sims เนี่ย ก็ใน comic ก็เริ่มต้นจากการมาเป็นผู้ช่วยของ ผู้ช่วยที่รู้ตัวตนของปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่พบเขาครั้งแรกในการเกาะ ขอบตึกอะด้วยพลังแมงมุมของเขา ซึ่งพลังแมงมุมของเขาเกิดจากการบูชายัญในวิหารแมงมุมในเปรูที่เราได้เห็นจากตัวอย่างว่า เขาก็ไปโผล่แล้วก็ไป ทำวิจัยในสถานที่นั้นด้วยครับ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ได้เห็นตัวละครนี้ในภาค Across the Spider-Verse ด้วยนะ แต่ว่าโผล่มาเป็นแบบนัก เอ่อเป็น therapist หรือว่าผู้ เป็นจิตแพทย์ ของ Spider พวก Spider-Man ในในเรื่องนั้นนะ ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อืม ก็ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตัวละครสามตัวทีหลังแล้วกัน แต่ว่าในเรื่องนี้ก็เราก็ได้เห็นแบบโทนของคนเหล็กที่แบบ Ezekiel Sims ที่ใส่ชุดมาคล้ายๆกับแบบคนเหล็กที่แปดร้อยอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ ก็เล่าวนลูปครับ เล่าวนลูปแบบให้เราเห็นแบบเหตุการณ์แต่ละอย่าง แล้วให้เห็นแบบสถานการณ์ที่แบบตัวละครต้องเจอ ที่แบบวนลูป อ่ะพูดง่ายๆก็คงหนีไม่พ้น Groundhog Day Edge of Tomorrow Happy Death Day วนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับอืม แต่ว่าเรื่องนี้ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่า มันเล่าช่วงไหน แต่ว่าสังเกตจากในตัวอย่างนี้เราไม่ค่อยเห็นแบบตัวละครใช้แบบมือถือหรือว่า เทคโนโลยีที่แบบสมัยนี้เขาใช้ เพราะฉะนั้น เดานะครับ เดา อาจจะเล่าอยู่ในช่วงปีแบบยุคสองพันแบบ อืม ให้พูดคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ อืม ไปต่อ แล้วในในตัวอย่างนี้ก็เขียนมี ป้ายทะเบียนรถที่เขียนว่า บี ซี โอ อันนี้ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรนะ อันนี้ผมเดาไปเองนะ แต่ว่า บี ซี โอ อาจจะสื่อถึง Black Cat Oscorp ก็ได้ อันนี้เป็นไปได้นะ อันนี้แบบเราเดา อาจจะมีเดา อาจจะมีสปอยบ้างครับ แต่ว่า เดาเอามันแล้วกัน ใช้คำนี้แล้วกัน อืม บี ซี โอ ผมเดาอาจจะเป็น Black Cat แล้วก็ Oscorp หรือเปล่า เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปใน Amazing Spider-Man สอง เนี่ย มันมีตัวละครที่ชื่อ Felicia Hardy Felicia Hardy ก็คือตัวละครที่เป็น Black Cat ใน comics เป็นตัวตนที่แท้แท้จริงของ Black Cat ใน comics แล้วก็ ทำงานอยู่ใน Oscorp แล้วก็ตอนนั้นรับบทโดย Felicity Jones ที่เล่นเอ่อ Rogue One อ่ะ อืม แล้วอีกตัวละครหนึ่งที่อ่ะเดี๋ยวค่อยๆพูดไปแล้วกัน แต่ว่า อันนี้ เรายังไม่แน่ใจว่า เป็นตัวละครไหนก็คือตัวละครของอดัมสกอตนะครับอดัมตัวละครนี้ก็มีลือมาว่าลือนะครับลืออันนี้ยังไม่รู้จริงไหม เป็นเบนปาร์เกอร์ลุงของปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นแหละอืมแต่ว่าเป็นวัยหนุ่มนะ อันนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้เลยแต่ว่าเด็กในตัวอย่างเด็กทารกในตัวอย่างอันนี้ผมก็ ยังไม่สามารถยืนยันได้เหมือนกันว่าใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ ในแบบตอนตอนเป็นทารกหรือเปล่านะอืม แต่ว่าในหนังเรื่องหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ก่อนปล่อยตัวอย่างเนี่ยยอมรับว่าแบบข้อมูลแบบ ในแง่เนื้อเรื่องคือมันน้อยมาก วิแทบเรารู้แบบ งูแบบรู้แบบไม่ค่อยรู้จริงอ่ะถ้าพูดง่ายๆอะนะอืม แล้วในพลังของเธอเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมค่อยแปะโชว์ให้ดูแล้วกันแต่ว่า พลังของเธอเราก็ให้เห็นแล้วก็มองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า อืม ซึ่ง ประเด็นคือเรา คำถามที่ผมสงสัยคือ มันจะเชื่อมกับเรื่องอื่นในจักรวาลอย่างไรแบบ morbius morbius ก็อยู่นิวยอร์กเหมือนกันอ่ะนะแล้วก็ มีเอ่อเคเว่น แล้วก็มี venom ทั้งสองภาคเออ ภาคสามกำลังจะมาก็อาจจะขอนับสองภาคก่อนแล้วกันครับ อืม ก็เรื่องนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบมันจะเชื่อมไปเรื่องไหนต่อเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาตั้งใจแบบทำเดี่ยวๆหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจ ก็ Madame Web เนี่ย หลังจากดูตัวอย่างก็มันก็คล้ายอารมณ์จากของเรื่อง Next ของ นิโคลัสเคจที่ตัวละครสามารถกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ซ้ำๆได้แล้วก็เรื่อง Next เนี่ยก็ดัดแปลงจากนิยายเนี่ยจะเรียกนิยายก็ไม่เชิงเรื่องสั้นของฟิลิปเคดิกอย่าง The Golden Man ที่เป็นเรื่องราวคล้ายๆกันนะครับอืม แล้วก็เราได้เห็นแบบสามสาวที่มีแมตตี้แฟรงคลินอันยาคอราซอน แล้วก็จูเลียคาร์เพนเตอร์ด้วยแต่ว่าอันนี้ขอข้ามๆไปก่อนเพราะว่า มันรายละเอียดในตัวอย่างนี้มันเยอะมากถ้าสมมติใครอยากอ่านอะไรแบบละเอียดผมแนะนำให้แบบไปอ่านใน เพจผมนะครับอืม แล้วการตัดต่อตัวอย่างแบบนี้อันนี้ผมสงสัยมากเพราะว่า มันกัดตัดต่อตัวอย่างแบบมันยอมรับแบบบางคนมันแบบบางคนดูแบบมันอาจจะดูแบบบีบีอ่ะเออถ้าพูดง่ายๆอ่ะ เข้าใจแหละมันอาจจะตัดให้แบบเพราะว่ามันเล่นกับแบบเรื่องแบบเรื่องราวของ ความความทรงจำของนางเอกด้วย ที่แบบผ่านไปทีละคนอะไรประมาณเนี้ย อืม ส่วน Ezekiel Sims เนี่ย อันนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าทำภารกิจนี้ไปทำไม เหมือนถ้าถ้า อันนี้เดานะ อาจจะเป็นแบบเพื่อปกป้องอนาคตเพื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือเปล่า อันนี้ ถ้าสมมติแบบทำแบบนั้นน่ะ ก็เหมือนใน comic หรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ด้วยชื่อเสียงของโซนี่นะ ก็คงไม่ได้ไม่ได้ตามใน comic อยู่แล้ว อืม อ่า แล้วก็ คนนี้ก็คือจูเลียคาร์เพนเตอร์ครับ รับบทโดยซิดนีย์สวีนีย์ โดยจูเลียคาร์เพนเตอร์ก็คือ spiderwoman แล้วก็ ต่อมาต่อมาในอนาคตอ่ะ ก็จะกลายเป็น Madame Web คนต่อไปจากคาซานดรา โดยใน comic ก็เธอก็เข้าร่วมการทดลองของ องค์กรลับอย่าง The Commission โดยไม่รู้เลยว่าการทดลองนั้นน่ะ เธอเป็นหนูทดลอง แล้วก็โดยตอนทดลองเนี่ย พวกเขาฉีดส่วนผสมระหว่างพิษของแมงมุม แล้วก็เชื้อพิเศษและจากพืชเข้าไปในตัวเธอทำให้มีพลังออกมาคล้ายสไปเดอร์แมน แล้วก็เธอปรากฏตัวใน comic Secret War ฉบับฉบับที่ หก ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ แล้วก็ใน แล้วก็เราได้เห็นการปล่อยใยที่มีพลังช็อตออกมาด้วยเหมือนเหมือนใน comic เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพูดไปแล้วกันรายละเอียดมันเยอะ แล้วก็คนต่อมาก็เป็นแมตตี้แฟรงคลินรับบทโดยเซเลสโอคอนเนอร์นะถ้าถ้าถ้าผมพูดชื่อผิดขอไปด้วยเอ่อที่ใน comic เธอเป็นเด็กสาวที่ได้ร่วมพิธีการลึกลับลึกลับที่ทำให้เธอได้พลังเหนือมนุษย์ แล้วก็มีการบิน แล้วก็ลอกเลียนแบบสไปเดอร์แมนก่อนที่จะจะบอกสไปเดอร์แมนจะบอกให้เธอหยุดอืมก่อนที่จะกลายเป็นแบบ spiderwoman แล้วก็ไปใส่ชุด แล้วก็มีขาที่ชุดด้วย เธอปรากฏตัวครั้งแรกใน comics The Amazing Spider-Man ฉบับที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ อืม แล้วก็ อ่าเราอ่าเนี่ย ที่ผมพูดเนี่ย เราได้เห็นการใช้ การปล่อยใยของ การปล่อยการปล่อยใยของจูเลียคาร์เพนเตอร์แบบชัดๆแล้วนะ แต่ว่ามันยอมรับว่าแบบมันยังดูแบบ เข้าใจแหละครับ หนังมันใกล้จะฉายแล้ว แต่ว่า เหลืออีกสองสามเดือนอ่ะ ก็ไปเก็บงานให้เสร็จครับ <laughs> เออ ไอ้สามถึงสี่เดือน แล้วก็ตัวหนังอันนี้ยังไม่ บอกไม่ได้ว่าจะเป็นเรทอะไรนะ แต่ว่า แต่ว่าน่าสนใจครับว่าตัวหนังมันจะเป็นเรทอะไร สำหรับผมก็น่าจะอยู่ประมาณสักเรท ถ้าให้เดาน่าจะ พี จี สิบสาม อ่ะ อืม เพราะว่าน่าจะอารมณ์ประมาณ venom อ่ะ ที่แบบไปสุดเรทอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม ส่วนคนสุดท้าย คน สไปเดอร์แมน spiderwoman คนที่สามก็คือ อัญญาคอราซอนหรือ อารายา ที่แปลจากภาษาแมงเอ้ยภาษาสเปนว่าแมงมุมครับ ที่ได้รับพลังตอนที่เธอบาดเจ็บระหว่างการปะทะ Spider Society และ Sisterhood of the Wasp อืมก่อนที่จะได้รับพลังช่วยจากนักเวทในกลุ่ม Spider Society ทำให้เธอมีรอยสักแบบคล้ายๆแมงมุมอะนะอืม ก็เดี๋ยวเปิด เปิดให้ดูว่าเป็นคนไหนอะ เนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นแบบชุด เราได้เห็นชุดเต็มๆแบบในท้ายตัวอย่างครับ แต่ว่าในชุดตอนตอนนั้นอะมันตัดเร็วมาก อาจจะแคปให้แบบไม่ไม่ทันนะนะ อืม อ่าเนี่ย แล้วก็คงหนีไม่พ้นละครับว่าชุดของ Ezekiel Sims มันคล้ายมนุษย์เหล็กไหลจริงๆ อ่าเนี่ย นี่คือชุดของอารายา แล้วก็ หลายคนอาจจะอย่างที่ผมบอกครับ มัน ค่อนข้างแบบตัวอย่างมันจะดูแบบมีความแบบตกยุคทั้งแบบการ ผมดูตัวอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่ามันให้อารมณ์คล้ายๆกับหนังของแซมไรมี่แบบยุคแรกนะยุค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 แบบสไปเดอร์แมนสามที่แบบไม่ไม่ได้ที่แบบออกมาแบบกลางๆ แล้วก็ มันแบบสิบห้า สิบห้า สิบหกปีที่แล้วอ่ะคือดูตัวอย่างเนี้ย อืม โดยการซูมเข้าตาแบบ เนี้ยมันก็คล้ายๆของสไตล์ของแซมไรมี่ครับแซมไรมี่ก็ถ้าสมมุติใครได้ดูหมอแปลกมานะก็จะมีแบบการซูมเข้าตาแบบตาของตัวละคร อยู่บ่อยๆ หรือว่าการซูมออกซูมเข้า เราจะเห็นแบบลูกเล่นแบบนี้เยอะๆครับ อืม แต่ว่าในเรื่องนี้แล้วก็ในเรื่องนี้ก็มีอีกข้อสงสัยหนึ่งแล้วกันครับ ว่าหนังเรื่องนี้ดันไปปล่อยในช่องของ Marvel Entertainment ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็มีพิรุธหรือเปล่าว่าเราจะได้เห็น ตัวละครนี้ ตามมาใน <coughs> เอ็ม ซี ยู ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด หรือเปล่า อันนี้อันนี้ตอบไม่ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ คิดยังไงกับตัวอย่างบ้าง อาจจะมีแบบข้อผิดพลาด แล้วก็แบบเอ่อมีแผลในตัวที่แบบ ประปรายที่ผมพูดไปในตัวอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็มาดามเว็บ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าในโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ ถ้า ใครชอบอะไรหรือว่าแบบ อาจจะมีแบบเดาถูกบ้าง เดาผิดบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ อืม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามเพจและช่องหมาเกะหนังด้วยนะครับ